เตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวอีกคนแล้วสำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่หลังจากที่ถูกพระเอกหนุ่มหมากปริญได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆดาราคนดังและแฟนคลับที่เรียกว่ารอลุ้นกันมาอย่างยาวนานกันเลยทีเดียวล่าสุดนะคะยังได้เปิดเผยถึงราคาของแหวนและแฟชั่นของสาวคิมในวันที่ถูกขอแต่งงานอีกด้วยซึ่งบอกเลยว่าแต่ละชิ้นนั้นหรูหราแพงมากๆและมาจากแบรนด์ดังทั้งนั้นซึ่งแหวนนี้นะคะเป็นแหวนของแบรนด์คนไทยโดยมีน้ำหนักประมาณ5กะรัตราคาอยู่ที่ประมาณ 3,390,000 บาทและแหวนวงนี้นะคะยังมีความพิเศษที่สามารถถอดเพชรออกมาทำเป็นจี้เพชรห้อยคอได้อีกด้วยสำหรับชุดของสาวคิมในวันนั้นนะคะได้เลือกเสื้อฮู้ดจากแบรนด์ Dior ราคาอยู่ที่ประมาณ 165,000 บาทชุดโค้ทราคาอยู่ที่ประมาณ 210,000 บาทกระเป๋าของ Dior ราคาอยู่ที่ประมาณ 160,000 บาทและรองเท้านะคะราคาอยู่ที่ 13,500 บาทซึ่งบอกเลยนะคะว่าลุคนี้ของสาวคิมนั้นบอกว่าแพงมากๆและก็ดูดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ